แนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมยอดกตัญญู จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตรเมืองนนท์ครับ
ใครอยู่ที่เดิมแล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมมั้ง
ก็มีพี่พวกซุปเปอร์เล็กก้องกุลาเนี่ย
ก็คือพี่ๆน้องๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันตอนนี้เราอายุ
19
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
175
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
66 67 ครับ ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอคัมแบ็คเคยต่อยคัมแบ็คไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
ก็ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์
ก็ ฝีมือคล้ายกันครับ
อ่ะวันนี้มาเจอคัมแบ็คนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
รณชัยครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยอยู่เวท 127วันนี้ต่อย130เลยมันโตขึ้นด้วยเนาะแล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
127ครับ จุดสี่ครับ
0.4ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้
ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ก็6-7 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
100 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
101ครับ
เด็กร้อยเอ็ดอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกช่อง 5เลยนะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ